ทีนี้เราไปที่คดี
อีกคดีหนึ่ง
กองทุน อีกกองทุนหนึ่ง
อีกกองทุนหนึ่งนะครับฉ้อโกงประชาชนเหมือนกันนะครับอันนี้เรื่อง
ครับ
ดำเนินมากำลังจะถึง DSI แล้วถึงแล้วแต่ว่ากำลังจะรับไม่รับอยู่ชั้น
ถึงแล้วครับ ครับ
ระหว่างการพูดคุยแล้วก็ดูข้อมูลต่างๆนะครับเมื่อวานนี้อาจารย์สกริยาสุขจันทร์เป็นที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของผู้เสียหายก็เดินทางไปพูดคุยกับผู้อำนวยการเหมือนกันส่วนคดียาพิเศษ1
ผอ. ครับ ท่านเมื่อกี้เนี่ย
2
2อันนี้1 นะครับตอนนี้อาจารย์สักริยาอยู่ในสายกับเราแล้วครับ
1 ครับ ครับ
สลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับอาจารย์สกริยาสบายดีนะครับผม
ครับผม
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
เห็น
เสียงดูแหบแห้งนะฮะอากาศเปลี่ยนแปลงไม่สบายหรือเปล่าฮะ
ครับ
ใช้เสียงนี้นะครับ
ครับครับ
ครับ
เมื่อวานนี้เป็นยังไงฮะไปพบผอ.ส่วนคดีอาญาพิเศษ1เกี่ยวกับกรณีกองทุนฉ้อโกงเนี่ยฮะ
ครับก็เมื่อวาน สืบเนื่องจากที่ทาง พี่น้องประชาชน ได้ไปยื่นให้ทาง DSI รับเป็นคดีพิเศษเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ครับ
วันจันทร์ก่อนนะ และวันศุกร์ผมก็ได้พูดคุยกับท่านผอ.เสกสรรนะครับผอ.คดีอาญาหนึ่งนะครับ ก็ได้นัดหมายกันว่าจะเข้าไปพูดคุยกันนะท่านก็นัดผมวันจันทร์ ช่วงเช้าเพื่อจะมานั่งวางแนวคดีกันนะครับว่าจะดำเนินการอย่างไรให้มันรัดกุมมากที่สุดนะฮะ
ครับ
ก็ได้เข้าไปพบท่านช่วง 10 โมงเช้านะครับคุยกัน ก็ชัดเจนดีนะครับ หนึ่งแนวทางในการที่จะ หนึ่งเอาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมาย สองแนวทางในการที่จะ ชดเชยเยียวยาให้กับความเสียหายที่เกิดขึ้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็สามเนี่ยเพื่อ เขาเรียกว่าตัดรากถอนโคน ไอแนวอะไรนะ ไอขบวนการที่จะหลอกชาวบ้านแบบนี้ครับ
ครับ
ครับผม
ครับผมแล้วตอนนี้ท่านผอ.หนึ่งเนี่ย บอกว่าจะรับคดีเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
แน่นอนครับท่าน ให้คำมั่นสัญญานะครับบอกว่าคดีนี้รับแน่นอนท่านให้ผมน้องนะ น้องสายันไม่ต้องกลัวครับคดีนี้เนี่ยผมรับแน่นอนกลับไปบอก ประชาชนพี่น้องผู้เสียหายได้เลยว่าอุ่นใจได้เลยผมรับแน่นอนและจะทำให้ดีที่สุด
ครับ
ครับ
ท่านบอกอย่างนี้เลยครับ
ครับ
อืม
แล้วท่านก็ครับผม
ทีนี้ ครับ กรณีนี้เนี่ยใครบ้างที่จะต้องเป็นจำเลยฮะเป็นผู้รับผิดชอบกับคดีฉ้อโกงที่เกิดความเสียหายกับพี่น้องประชาชนจำนวนไม่น้อยเนี่ยฮะ
เบื้องต้นทั้งหมดนะ คณะผู้บริหารทั้งหมด
ครับ
ครับ
อาจารย์ทุกคนที่ออกช่องแล้วก็เรียก เชิญชวนให้มีการลงทุนทุกคนเลย
ครับ
ครับ
ทุกคนเลยเหรอฮะ
โดยเฉพาะประธานรองประธานแล้วก็ คนที่นั่งอยู่ปัจจุบันเนี่ยอันนี้จะโดนหนัก
ครับ
ครับ
ที่ออกมารับรองว่าพี่น้องลงทุนเถิดพี่น้อง เราเนี่ยไม่โกงแน่นอนพี่น้องนะสูตรนาบีนะครับนี่โดนหนัก
ครับ
อืม
นะแล้วก็มารับรอง คุณฟูอาร์ตว่า ไม่มีการหนียังทำงานยังอะไรต่างๆว่าเขากำลังหาเงินแล้วก็มา คือบ่ายเบี่ยงในเรื่องของการไม่ออกมาพูดความจริงนะให้เราโดนหนัก
ครับ
ครับครับ
นะ
แล้วถ้า
ที่
แล้ว
เกิดว่าตอนขณะนั้นน่ะ ร่วมเชิญชวนประชาชนแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่รู้ว่าก็ถูกหลอกอีกทีหนึ่งอันเนี้ยจะโดนไปด้วยไหมครับ
ก็ต้องไปปฏิเสธโดยเอาหลักฐานแล้วก็เอาข้อเท็จจริงเนี่ยนะไป อ้างอิงแล้วก็ไปสู้คดีกันในศาลนะฮะ คือเบื้องต้นเนี่ยแน่นอนว่าโดนสอบหมดครับ
ครับ
แต่ใครจะติดบ้างเนี่ยนี่ก็ว่ากันไปก็ดูข้อเท็จจริงนะผมเชื่อว่าคนที่บริสุทธิ์จริงเนี่ยก็มี
อืม ครับ
ครับ
นะฮะคนที่บริสุทธิ์จริงเนี่ยก็มีที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยเช่น เหมือนกับลูกจ้างที่โดนหลอกอีกทีหนึ่งอ่ะ
ครับ
คนที่กุมเงินเนี่ยนะชาวบ้านประชาชนหรือคนทั่วไปก็น่าจะรู้ว่าใคร กุมเงินไว้โดยที่คนอื่นเนี่ยไม่ได้รับการบริหารเลย
ครับ
ไม่รู้แนวทางการบริหารเลยไม่รู้เลยว่าเอาเงินไปทำอะไรบ้างขอให้ชี้แจงก็ไม่ชี้แจงแล้วไปขู่เขาอีกอย่างเนี้ย
ครับ
นะอาจารย์เหล่านี้ก็อาจจะตกอยู่ในฐานะผู้ที่โดนหลอกอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
อืม
นะนั่นคือสิ่งที่ทางผอ.DSIเนี่ยก็คุยกันหลายเรื่องนะครับ
ครับครับ
แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องประเด็นที่พี่น้องโดนหลอกซ้ำซ้อนอันนี้ท่านฝากมาเลยนะฮะ
ครับ
ว่าคือก่อนหน้านี้นะเมื่อวันศุกร์ท่านเล่าให้ฟังว่า ทางกองทุนเนี่ยนะทางช่องเนี่ยทางช่อง GM เนี่ยได้ส่งคนที่
ทนาย
ไม่ใช่ทนายฮะ
ครับ
ชื่อคนหนึ่ง ที่เขาบอกว่าให้เบอร์คนนี้ไว้มีอะไรก็โทรหาคนนี้มีอะไรก็โทรหาคนนี้นะที่ไม่ใช่มุสลิมนะคนนี้นะฮะ
อ๋อครับ ครับ ครับ
เสร็จแล้วเขาบอกว่าคนนี้เนี่ยไปนะครับไปหาท่านผอ.เสกสรรนะฮะแล้วก็ทำไงรู้ไหมครับ ก็ไปบอกว่าเนี่ยทางกองทุนทางช่องเนี่ยได้มีการชดเชยเยียวยา หนี้ให้พี่น้องแล้ว นะฮะหมายถึงว่า บางคนที่เขาได้จ่ายคืนกลับไปเนี่ยเขามาเป็นหลักฐานว่าเขาได้ใช้และเขาไม่ได้โกงนี่คือเทคนิคนะฮะ
ครับ
ครับ
เขาพยายามเล่นเกมกันอยู่นะเทคนิคว่าเขาไม่ได้โกงนะเขาชดใช้ไปแล้วนะคนหนึ่ง
ครับและ
ที่เสียไปล้านเนี่ยเขาตอนชดใช้ไป 4-5 หมื่น 6-7 หมื่นเนี่ย
ครับ
นะท่านผอ.ก็ตอบกับชัดเจนว่าไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่การชดเชย
ครับ
นะฮะเขาเสียเป็นล้านคุณกลับให้แค่แสนหมื่นเงี้ยเหรอใช่แล้วก็คุณเพิ่งมาบอกว่าชดใช้ตอนนี้มันสายไปแล้วบอกไม่ใช่แล้ว
อ่าและ อ๋อครับ
นะแล้วก็ ท่านก็ฝากไปถึงคนที่บอกว่าไปDSI แล้ว หลายครั้งแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยท่านบอกว่าเตรียมรับโทษได้เลยเพราะว่าคดีนี้อัตราโทษสูงครับ
ครับ
อัตราโทษคืออะไรครับผมมีอะไรบ้างฮะ
อัตราโทษก็โทษทางอาญาครับ
ครับ
ครับ
อืม
เพราะคดีนี้เนี่ยเขาหลายคนเข้าใจเป็นคดีทางแพ่งแต่มันมีคดีอาญาด้วยนะครับฉ้อโกงประชาชนหลอกลวง
ครับ
ครับ
ฉ้อโกงประชาชน
ก็คือจะมายอมความทีหลังไม่ได้แล้วนะฮะ
ก็มีส่วนประมาณนั้นแหละฮะ <laughs> คือชาวบ้านเนี่ยตอนนี้ในความรู้สึกชาวบ้านนะ
ครับ
ตอนแรกเนี่ยเขาต้องการเงินเขาคืนแต่หลังจากที่ได้รับการรับฟังการปราศัย
ครับ
ของ ครูใหญ่แล้วก็ครูรองนะฮะแล้วก็ คนที่เป็น คนบริหารกองทุนทั้งประธานรองประธานน่ะประชาชนรู้สึกเจ็บปวดมาก
ครับ
ความไม่รู้สำนึกผิดแล้วก็ไม่รับผิดชอบแล้วก็โบยความผิดให้คนอื่นนะเขาบอกว่าเงินไม่ได้คืนไม่เป็นไรแล้วขอให้เอาคนผิดมาลงโทษให้ได้รับบทเรียนแค่นี้เขาก็โอเคแล้ว
ครับ
นะครับนี่ความรู้สึกประชาชนตอนนี้
อ๋อ ครับ
นะฮะ
อืม
แต่แน่นอนว่าทาง DSI รับทำคดีนี้เนี่ยก็จะหาเงินมาบรรเทาความเสียหายด้วยแหละไม่ใช่ว่าจะฟ้องให้จบไปอย่างเดียว
แน่นอนครับผมยังรับปากพี่น้องเลยนะครับว่าผมเนี่ยรับปากให้คำมั่นสัญญาเลยว่าพี่น้องได้รับเงินคืนแน่นอน
ครับ
แต่จะได้รับคืนไปเท่าไหร่นั้นอันนี้ไม่รู้แต่ได้รับแน่นอนนะฮะได้รับแน่นอนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแน่นอนว่าเมื่อเร็วๆนี้นะครับ
มากน้อยอีกเรื่องหนึ่ง ครับ ครับ ครับ
ทรัพย์สินทั้งหมดจะถูกอายัด
ครับ
พอทรัพย์สินทั้งหมดถูกอายัดเนี่ยแนวทางต่อไปก็คือเมื่อศาลตัดสินคดีชนะแล้วเนี่ยนะครับ ทรัพย์สินทั้งหมดจะถูกขายบังคับคดีขายทอดตลาด
ครับ
มาเป็นชดใช้ความเสียหายกับพี่น้องประชาชนบางคดีนะครับทรัพย์สินที่ถูกยึดเนี่ยมีมูลค่ามากกว่าความเสียหายชาวบ้านก็ได้รับเต็มจำนวนเลย
ก็อ๋อครับเอาแล้วถ้าใช้เกินไปแล้วฮะอย่างที่บอกว่ามันมีมูลค่ามากกว่าความเสียหายก็ใช้เท่าที่ชาวบ้านได้ลงทุนไว้และส่วนที่เหลือนี่ไปไหนฮะ ตกเป็นของแผ่นดินหรือว่าไงฮะ
ใช่ครับสมมติว่าทรัพย์สินสมมติว่ามันสมมติความเสียหายตัวนี้มัน600
ครับ
ล้านนะฮะ
ครับ
แต่ปรากฏว่ายึดมาขายได้800 ล้านทางแพ่งก็ต้องไม่ก็คืนให้กับทาง
ครับ ทุกคน
ถ้าเป็นทรัพย์สินส่วนตัวนะ
ครับ
ก็คืนให้กับทาง จำเลยไปนะครับ
ครับ
อืมถ้าเกินก็คือจำเลย
แต่ถ้าทรัพย์สินที่เป็น เขาเรียกว่าใช้ในการกระทำความผิดนะเช่นไปลงทุนนู่นนี่นั่นแล้วมันเป็นเครื่องมือในการกระทำความผิดอันนี้ก็ต้องเป็นของหลวง
ครับ
อืมครับทีนี้พี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้ไป ลงชื่อไม่ได้ไปแจ้งความก่อนหน้านี้จะไปติดต่อเพิ่มเติมตอนนี้ได้ไหมฮะ
อืม
ได้ครับผมบอกว่าให้พี่น้องประชาชนนะครับอันนี้ประกาศเป็นสัมพันธ์ไปเลยนะครับว่า ผู้ที่ได้รับความเสียหายจากกองทุนนี้แล้วยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้ติดต่อมาเลยนะฮะให้ติดต่อมาที่ผมเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ ทางกลุ่มผู้เสียหายที่ตั้งกลุ่มไลน์ในตอนนี้ดึงเข้ากลุ่ม แล้วก็มาพูดคุยแล้วก็วางแนวทางกันตรงนี้เบื้องต้นสำหรับผู้ที่เสียหาย ที่แบ่งเป็น2เคสนะครับเคสที่เอาเงินมาให้ที่ช่อง
ครับ
นะฮะช่องทีวีนะฮะก็มาแจ้งความที่สน.พระโขนงว่าถือว่า พื้นที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่สน.พระโขนงนะฮะสำหรับคนที่โอนจากต่างจังหวัดโอนทาง ATM โอนทางแบงก์เนี่ยก็ให้แจ้งความสน.ที่นั่นเลยแจ้งความไว้ก่อนเบื้องต้น
อ๋อ
แล้วก็รอให้ผมเนี่ยประกาศทั่วประเทศอีกทีหนึ่งเพื่อจะมารวมตัวกันหลังจากที่
ครับ
DSI มีคำสั่งรับเป็นคดีพิเศษออกหมายเรียกคดีเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะมาประชุมอีกทีหนึ่งเพื่อมาให้ปากคำนะครับตอนนี้ก็ให้ทยอยปากคำฮะวันนี้เนี่ยก็ส่งตัวแทนผู้เสียหายนะครับ
ครับ ครับ
ที่มีมูลค่ามากก็คือ5 ล้านบาทเนี่ยไปสอบปากคำช่วงเช้านี้9 โมงเช้านะครับ
อ๋อ
ที่ DSI อะฮะ
ตอนนี้ทยอยสอบแล้วนะครับ
ทยอย
ครับ
ทยอยสอบ
สอบแล้วถ้าเกิดว่าเรามานับรวมหัวทั้งหมดประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในครั้งนี้เนี่ยถึงประมาณกี่ร้อยกี่พันคนได้ครับ
ผู้เสียหายจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ400คน
ครับ
นะฮะแต่ตอนนี้ที่มารวมตัวกันแล้วก็เข้ากลุ่มกันได้จริงๆตอนนี้ถึง200คนแล้วครับ
อืม
200แล้วนะฮะ
โอ้ครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ
ตอน ครั้งแรกที่เราพูดคุยกันตอนนั้นมีพี่น้องมาประมาณ70
20
30
คนตอน
70 คน
พีคสุดเลยเนี่ย70คน
ครับ
วันที่นัดไปพระโขนงแต่ว่าตอนนี้200แล้วนะฮะ
200คน
ใช่ครับเพราะว่าพี่น้องเนี่ยอยากจะ เหมือนกับอยากจะจัดการเรื่องนี้มันอยากทวงคืนความเป็นธรรมเรื่องนี้แต่ไม่รู้ช่องทางนะฮะ
ครับ
อ๋อ
เพราะอย่างที่บอกว่าไปต้องไปปรึกษาใคร
พอเริ่มเห็นข่าวเริ่มเห็นอะไรก็เลยมา
ครับไปปรึกษาทนายใกล้บ้านเนี่ยหรือปรึกษาใครเนี่ยเขาก็มีค่าใช้จ่ายนะครับซึ่ง
อ๋อครับ
ครับ
นั้นก็ต้องไม่ไหว
แล้วถ้าคนที่ไม่มาลงชื่อหรือว่าไม่ไปแจ้งความที่สนใกล้บ้านที่เกิดเรื่องเนี่ยนะครับพอDSIเขาสืบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยจะได้เงินไหมครับเขาจะได้มีสิทธิ์ส่วนได้เงินไหมฮะ
คือคนที่ไม่ดำเนินการคนที่ไม่ดำเนินตามกระบวนการกฎหมายนะครับก็ถือว่ายังไม่ได้เป็นผู้เสียหายนะ
อ๋อ
เมื่อไม่เป็นผู้เสียหายเนี่ยก็ไม่เป็นผู้เสียหายในคดีนะฮะอาจจะเป็นผู้เสียหาย
ครับ
ในทางพฤตินัยเนี่ยเดี๋ยวนิตินัยเนี่ยเขายังไม่เป็นผู้เสียหาย
ครับเพราะไม่ได้
ครับ
นั้น
มาแจ้งความไว้
ไม่เป็นผู้เสียหายทางคดีก็ถือว่าไม่ได้รับอะฮะ
เอา
ครับ
พอคดีพอศาลตัดสินมาเนี่ยก็มีผู้เสียหายกี่คนอ่ะ
ทีนี้ต้องมาแจ้งความ อืม
มีโจทก์กี่คนมีโจทก์100คนก็ชดเชย100คนนี้
ครับ ครับ
คนที่ไม่ได้มาลงชื่อคนที่ไม่ได้ฟ้องร้องคดีเป็นผู้เสียหายเนี่ยเขา
ครับ
ครับ
ก็ไม่มีสิทธิ์นะฮะ
ครับครับ
อย่างบางคนเนี่ยอยู่เพิ่งรับข้อมูลข่าวสารเช่นอยู่พิจิตรหรืออยู่เชียงใหม่เนี่ยเพิ่งดูข่าววันนี้แล้วก็เอ๊ะถ้าเกิดเดินทางมากรุงเทพจะไม่สะดวกไปแจ้งที่สนใกล้บ้านไว้ก่อนได้เลย
ยึดพื้นที่เกิดเหตุนะฮะก็คือพื้นที่เกิดเหตุสมมติว่าเรามาให้เงินที่ไหนถือว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่เกิดเหตุเขตอำนาจสอบสวนมันก็จะอยู่ในสนนั้นๆนะอยู่ที่พิจิตรก็จริงแต่ว่าเอาเดินทางเอาเงินมาให้ที่ช่องก็ต้องมาแจ้งที่ช่องนะ
ครับ ครับ อ๋อ
นะฮะ
แล้วหลังจากนั้นค่อยไปDSIด้วย
หลังจากนั้นก็เก็บสำเนาที่แจ้งความเอาไว้แจ้งความไม่แจ้งความบันทึกประจำวันนะครับพี่น้องแจ้งความเพื่อดำเนินคดีถึงที่สุด
ครับ ระบุชื่อไปด้วย
แจ้งความสองแบบแจ้งเพื่อบันทึกประจำวัน
ครับ
อันนี้ไม่ออกหมายเรียกคดีอยู่เฉยๆ
อืม
นะฮะเพื่อเป็นหลักฐานเอาไว้แต่แจ้งอีกอย่างก็คือแจ้งเพื่อดำเนินคดี
ครับ
ครับผม
ครับ
อ่า
ทีนี้ถามย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะพี่น้องจะได้เคลียร์ว่าตอนนี้สมมุติว่าเป็นเช่นนั้นจริงว่าเขาเพราะว่าตามที่ได้ติดตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่ามีปัญหาด้าน cash flow เงินสดหมุนไม่พอแต่ว่าสินทรัพย์เนี่ยมีเยอะกว่ามูลค่าความเสียหายสมมุติว่าเขาไปหาเงินหมุนได้จริงทันตอนนี้คืนพี่น้องทุกคนเลยสมมุติว่ามันเกิดขึ้นจริงฮะทางรูปคดีมันจะเปลี่ยนไปเลยไหมหรือว่าพี่น้องตอนนี้ต้องการเอาผิดอย่างเดียวแล้ว
เมื่อคดีถึงมือDSI แล้วนะครับคดีอาญาต้องเดินต่อครับ
ครับ ต้องเดินต่อเลย
ใช่ครับ
อ๋อครับ
อืม
แต่มันจะเป็นการบรรเทาโทษได้
อ๋อแสดงถึงเจตนารมณ์ว่า
หมายถึงว่าถ้าทาง
ครับ
ตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะครับกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ย รู้สึกว่า ผมไม่รู้สึกว่าสำนึกผิดแล้วนะครับว่ายังไม่สำนึกว่าไปไม่รอดแล้วนะครับก็อย่าดันทุรัง
ครับ
ก็เชิญชวนผมยังเรียกร้องอยู่นะว่าให้มา หาทางออกให้พี่น้องเนี่ยได้รับการชดเชยเยียวยาเสีย
ครับ
ผมบอกตลอดตั้งแต่ต้นนะฮะว่า ทางออกเรื่องนี้เนี่ยก็คือเอาทรัพย์สินทั้งหมดที่ท่านอ้างว่ามีนะครับไปขายเสียแล้วก็เอาเงินสด ให้พี่น้องที่เขาเหมือนที่เขาเอาเงินสดมาให้ท่านนั่นแหละ
ครับ
นะ ขายให้หมด นะที่เป็นทรัพย์สินที่ท่านบอกว่ามีนะครับโรงแรมเอ่ยนู่นนี่นั่นเอ่ยที่บอกว่ามีนะไม่รู้มีจริงหรือไม่จริงนะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมถือว่าไม่มีจริงก็ตรวจสอบแล้วไม่มีนะฮะ
ครับ
เอาขายแล้วก็มาให้เงินพี่น้องแล้วมันก็จะเป็นบรรเทาเหตุบรรเทาโทษให้ได้ ว่าทางผู้ต้องหาเนี่ยพยายามที่จะ แก้ไขความผิดพลาดและก็ชดเชยความเสียหายประชาชนแล้วนะครับ
ครับแต่ถ้าไม่มีนี่ก็โดนตามระเบียบของ รูปกฎหมายไป
ก็หมดแล้วครับไม่ใช่เฉพาะทรัพย์สินที่เป็นของนิติบุคคลมูลที่หรือช่องนะฮะของส่วนตัวนี่ก็หมดนะฮะ
ครับ โอ้
อ๋อบ้านด้วยอะไรด้วยนะ
ส่วนตัวหมายถึงว่า นายกเนี่ยเป็นผู้บริหารกองทุนนี้นายกมีรถ2 คันมีบ้านหลังใหญ่ๆที่สร้างมโหฬาร ใหญ่โตเป็น10 ล้านนะฮะ
ครับ
บ้านก็ถูกยึดรถก็ถูกยึดหมดแล้วฮะ
อืมนะครับก็ต้องคืนความเป็นธรรมให้กับประชาชน
ครับผม
นะครับเอาละครับเดี๋ยวต้องตามต่อไปในเรื่องนี้นะครับว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไร
ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่า ครับผม
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์สกริยาสุขจันทร์ครับ
ครับครับคุณครับ
ครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับ